สวัสดีครับ Q TAYMEE นะครับ และที่อยู่ในมือผมคือ Galaxy A26 นะครับ เรียกว่าเป็นน้องเล็กสุดเลยในซีรีส์ A ที่เพิ่งออกมา 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็จะมี A56 ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ แล้วก็ A36 นี่ผมไม่ได้รีวิว แล้วก็ตัวนี้ครับน้องเล็กสุดก็คือ A26 5G นั่นเองนะครับ ซึ่งใครที่มีงบประมาณ 10,000 เนาะ แล้วกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่เรียกว่ากลมๆทำได้ทุกด้านครบทุกด้านนะครับ แล้วก็มั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยป้องกันมิจฉาชีพโดย Auto Blocker ลึกๆแล้วโดยรวมเป็นยังไงนะครับ ไปชมรีวิวกันเลยครับ เริ่มกันที่part ของดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่า Galaxy A26 5G เนี่ยก็จะดีไซน์คล้ายๆกับ A36 5G แล้วก็ A56 5G นะครับ ก็เป็นซีรีส์เดียวกันนี่แหละนะครับ ซึ่งก็ได้แรงบันดาลใจดีไซน์มาจาก Galaxy Z Fold เลยนะครับ ก็ลองไปดูกันได้มันจะคล้ายๆกัน โดยเฉพาะตัวโมดูลกล้องนะครับที่เรียกว่าเหมือนเลยกับ Galaxy Z Fold นะครับ เป็นแท่งๆแบบนี้นะครับฝาหลังเป็นกระจกนะครับ แล้วก็สีที่ผมรีวิวคือสีเขียวนั่นเองครับ ส่วนเฟรมเครื่องเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับในรุ่นนี้ ด้านขวามีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power ซึ่งปุ่ม power เนี่ยเป็นที่สแกนนิ้วไปด้วยในตัวนั่นเองนะครับ จากที่ทดลองเนี่ยก็สามารถสแกนได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำครับ เป็นพลาสติกก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องนะครับ ด้านซ้ายมีที่ใส่ซิมอยู่ ช่องใส่ซิมใส่ได้ 2 ซิมแบบไฮบริดนะครับ ช่องแรกใส่ซิม ช่องที่ 2 ต้องเลือกว่าจะใส่ซิมหรือว่าจะใส่ micro SD card เพิ่มพื้นที่ครับ ด้านล่างมากับ USB-C นะครับ มีช่องไมค์แล้วก็ช่องลำโพงครับ ดีไซน์หน้าจอเนี่ยก็เรียกง่ายๆว่าจอติ่งแล้วกันนะครับ ก็ยังเห็นขอบจอแล้วก็มีขอบจอด้านล่างที่หนากว่าด้านอื่นนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วเนี่ยเขาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ body ratio ของหน้าจอนะครับ ปีที่แล้ว 83.1% เนี่ย ปีนี้ก็ทำให้ขอบบางลงกลายเป็น 85.2% ครับ ด้วยตัวเครื่องขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ย 200 กรัมนะครับ การจับถือเนี่ยก็ต้องบอกว่าติดมือดี เพราะว่าตัวเครื่องออกแบบมาเป็นทรงเหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักค่อนไปทางหนักนิดนึงนะครับ ก็หลายคนอาจจะโอเค แต่ว่าหลายคนอาจจะรู้สึกหนักไปหน่อย อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ ให้ความถึกทนมาด้วยกับ IP67 กันน้ำกันฝุ่นครับ ถึงแม้หน้าจอขนาด 6.7 นิ้วจะมากับดีไซน์ที่เก่าไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เป็นจอ Super AMOLED ครับ ความละเอียด Full HD Plus นะครับ แล้วก็มากับ refresh rate ถึง 120 Hz เล่นแล้วก็smooth ลื่นเลยครับ ใช้ชมคอนเทนต์ก็ดีนะครับ คมชัดอย่าง YouTube เองเนี่ยก็สามารถปรับได้สูงสุดที่ 4K นะ แต่ว่าโอเค หน้าจอมันไม่ได้รองรับถึง 4K แต่ว่ามันแสดงผลเป็น HDR ด้วยนะครับ ในขณะที่ Netflix นะครับเป็น YYL1 แต่ว่าไม่แสดงผล HDR นะครับ แต่ตอนชมเนี่ยผมรู้สึกว่าภาพมันโอ้โหสุดยอดจริงๆ คุณผู้ชม ตอนแรกนึกว่า HDR ด้วยซ้ำนะครับ แอบเสียดายนิดๆนะครับที่ลำโพงมาเพียงตัวเดียวทางด้านล่างนั่นเองนะครับ แต่ต้องบอกว่าให้เสียงที่ดังและคุณภาพก็เรียกว่าใช้ได้เลย
คิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้ มีคนคิดถึงเธอแล้วเธอรู้สึกได้หรือเปล่าคนที่คิดถึงเธอ ชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา
ได้เวลาพูดถึงสเปคกันแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้ชิป Exynos 1380 นะครับ มากับ RAM 8 GB ครับ และความจุตัวเครื่องอยู่ที่ 256 GB เพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดถึง2 TB ครับ วัดคะแนน Geekbench ดูนะครับ Single Core ก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 นะครับ Multi Core อยู่ที่ประมาณ 2,800 ครับ ทดสอบการเล่นเกมอย่าง Free Fire นะครับ ก็เปิดกราฟิกเป็น Ultra เลย แล้วก็ High Res ที่ High นะครับ แล้วก็เปิด Shadow On ด้วยนะฮะ แล้วก็ High FPS ด้วยก็คือ Frame Rate สูงนั่นเองนะครับ Frame per Second ก็ต้องบอกว่าเล่นได้ลื่นๆนะครับ แล้วก็ไม่มีกระตุกเลยนะ ทำให้เราเล่นได้แบบว่าสบายมากๆนะครับ ในการยิงหรือว่าในการหลบต่างๆ วิ่งอะไรเงี้ยก็คือลื่นหมดเลยครับ ในเรื่องการระบายความร้อนนะครับ ก็มี Advanced Heat Cooling นะครับ ก็คือเรียกว่าขยายเจ้าตัวระบายความร้อนถึง 3.7 เท่าจากรุ่นที่แล้วนะครับทำให้มีเนื้อที่เนี่ยถึง 2,396 ตารางมิลครับ โอ้โห เรียกว่าใหญ่ระบายความร้อนได้ดีเลยนะครับ ลองแตะดูเครื่องก็อุ่นๆเท่านั้นเอง ตัวนี้รองรับสัญญาณ 5G ด้วยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่มากับขนาด 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าอึดดีใช้งานได้แบบถ้าไม่ได้ใช้เยอะเนี่ย 2 วันก็ได้สบายๆนะครับ ส่วนการชาร์จเนี่ย ตัวนี้ได้ที่ 25 วัตต์ครับ ทดสอบการชาร์จดูนะครับ จากแบต 0% เลยนะครับ 30 นาทีได้แบตกลับมาอยู่ที่ 52% ในส่วนของกล้องนี่ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของตัวนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ากล้องหลักนี่เขาให้มาเลยถึง 50 ล้านพิกเซล f 1.8 ครับ มาพร้อม Face Detection Auto Focus แล้วก็มีการสั่น OIS ในตัวเครื่อง นอกจากนี้ยังมีให้ Ultra Wide มาด้วยนะครับ ที่ 8 ล้านพิกเซล f 2.2 120 องศา และกล้อง macro ครับที่ 2 ล้านพิกเซล f 2.4 ภาพจากเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ ในเรื่องของการเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ Dynamic Range ต่างๆ แล้วก็สีสันต่างๆ ผมว่าโดนใจมากเลยนะครับ ถ่ายออกมาแล้วได้ภาพที่สวยงามนะครับ อันนี้ลองเก็บภาพวิวต่างๆมาให้ดูกันก่อน มาลองดูเลนส์แต่ละระยะดีกว่านะครับ อันนี้ 1 เท่านะครับ ลองซูมดิจิตอล2 เท่านะครับ ก็ยังดีงามอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็ไปลองกันที่ 4 เท่า ผมว่าก็ยังใช้ได้เลยนะครับ แนะนำอยู่ประมาณที่ 4 นะครับ อันนี้ 10 เท่าเนี่ย ก็จะเห็นว่าภาพออกมาไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนการถ่ายคนนะครับ ก็ทำออกมาได้ดีเลย อันนี้เราสามารถเปิด Beauty ได้ด้วยนะครับ ก็เปิดพอดีพอดีภาพจะสวยเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Portrait หน้าชัดหลังเบลอเองก็สามารถตัดขอบได้ถือว่าโอเคนะสำหรับกล้องหลังเลยนะครับ ก็เนียนดีนะครับ ขอบเขิบก็คมเบลอหลังก็สวยงามครับ หรือจะลองถ่ายคนด้วย Ultra Wide ก็ออกมาเป็นมุมมองที่ดูสวยดีนะครับ ไหนๆก็พูดถึง Ultra Wide แล้วไปดูเลนส์ Ultra Wide กันบ้างนะครับ ว่าภาพออกมาเป็นยังไงครับ เก็บได้กว้างดีนะครับ Dynamic Range ก็ดีนะครับ โอเค ความคมชัดก็จะลดหลั่นลงมานะครับ แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นเลนส์ Ultra Wide ที่ดีครับ ส่วนภาพถ่ายจากเลนส์หลักตอนกลางคืนต้องบอกว่าโอ้โหทำได้ดีเลยนะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีถ่ายตอนกลางคืนนี่เรียกว่าเก็บไฟต่างๆมาได้อย่างสวยงามเลย ส่วนอันนี้เป็นเลนส์ Ultra Wide ตอนกลางคืนครับ ในส่วนของกล้องหน้าเซลฟี่นะครับ มากับความละเอียดที่ 13 ล้านพิกเซล f 2.2 ถ่ายรูปต่างๆได้ดีเลยนะครับ Dynamic Range ก็ถือว่าดีนะครับ มองเห็นท้องฟ้าด้วย แล้วก็รายละเอียดอื่นๆ ลองสังเกตดูได้ก็ออกมาดีหมดเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถถ่ายได้ 2 ระยะนะสำหรับกล้องหน้านะครับ ก็จะมีระยะใกล้แล้วก็กว้างออกมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายเป็น Portrait ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัดขอบถือว่าโอเคนะครับ ก็จะมีตรงไรผมด้านหลังของผมที่ยังเห็นว่ามันเบลอไปด้วยนะครับ แต่ก็นิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่โดยรวมแล้วถือว่ากล้องหน้าใช้ได้เลยครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียด 4K 30 fps นะครับ แต่ว่าได้กล้องหลักตัวเดียวนะครับ กล้องหลังนะฮะ ซึ่งก็มี OIS ด้วยสำหรับตัวกล้องหลักนะครับ ก็ลองดูความละเอียดผมว่าถ่ายเก็บรายละเอียดได้ดีเลยนะครับ ส่วนการกันสั่น OIS เนี่ยก็ลองดูตัวอย่างกันได้ว่าเป็นยังไงครับ ส่วนวิดีโอกล้องหน้านะครับจะได้ความละเอียดอยู่ที่ Full HD 30 fps นะครับสูงสุดละนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวอย่างเดินถ่ายให้ดูนะครับว่าถ่ายแล้วเป็นยังไงบ้างรายละเอียดผมว่าดีเลยนะ อาจจะไม่ได้ถึง 4K แต่ว่าโดยรวมแล้วเป็น 1080p 30 fps ที่เรียกว่าสวยงามครับ มากันที่ซอฟต์แวร์นะครับ ตัวนี้เป็น Android 15 ครอบทับด้วย One UI 7.0 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ผมค่อนข้างมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยด้วย Auto Blocker นะครับ ที่เราจะบล็อกมิจฉาชีพนะครับ ซึ่งจริงๆ เราสามารถเปิดได้ตั้งแต่ตอนเริ่ม setup เครื่องซื้อมาใหม่เลยนะครับ หรือว่าจะไปเปิดที่หลังใน Setting ก็ได้นะครับ ใน Security เนี่ย เปิดปุ๊บก็จะช่วยบล็อกพวกแอปแปลกๆ หรือว่าพวกลิงก์แปลกๆ ที่เราจะเผลอคลิกไป โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเปิดให้ท่านได้นะครับ จะได้ป้องกันเรื่องของมิจฉาชีพได้ และก็ตัวนี้ซื้อทีก็ใช้ยาวแน่นอนนะครับ เพราะว่าอัปเดต Android ให้ 6 เวอร์ชันแล้วก็ Security เนี่ย 6 ปียาวๆกันไป แถมยังมีความสามารถ AI ที่ทำได้เหมือนกับ Galaxy A36 แล้วก็ 56 ด้วยนะครับ อย่างเช่น Object Eraser หรือว่าการลบวัตถุหรือคนที่ไม่ต้องการในภาพออกเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็สามารถทำได้โดยง่ายเลยนะฮะ หรือการใช้ AI ลบเงาหรือแสงสะท้อนนะครับ อย่างภาพนี้เนี่ยเป็นการถ่ายผ่านกระจกมันก็จะมีเงาสะท้อนอยู่นะครับ เราสามารถใช้ AI เนี่ยลบเงาสะท้อนกระจกเนี่ยออกไปได้เลยนะครับ นี่เลยลบอย่างเนียนนะครับ ต้องบอกว่าทำได้เยี่ยมมากๆ หรือความสามารถอย่าง Read Aloud นะครับ ใช้ AI อ่านบทความให้เราฟังนะครับ ใช้ผ่านเบราว์เซอร์ของ Samsung นั่นเองนะครับ
Nintendo Switch 2 Direct, our reaction to everything Nintendo showed off.
ซึ่งถ้ามาดูความสามารถ AI ที่หายไปเมื่อเทียบกับตัว A56 ที่ผมเคยรีวิวเนี่ย มันก็จะไม่มีเรื่องของ Best Face นะครับ ก็คือถ่ายรูปแล้วเปลี่ยนหน้าอะไรแบบนี้ที่เราถ่ายเซลฟี่นะครับ อันนั้นก็จะใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมี Auto Trim ก็คือตัดต่อวิดีโออัตโนมัติเนี่ย ก็จะใช้ได้กับ A56 เท่านั้นครับ และนี่ก็คือ Galaxy A26 5G นะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าก็ค่อนข้างกลมเลยทำได้ทุกด้านเลยนะครับ ก็โดดเด่นเนาะในเรื่องของกล้องด้วย อย่างกล้องหลักเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้ถึงระดับ 4K เลยนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งต่างๆออกมาสวยงามนะครับ มีเลนส์ Ultra Wide แล้วก็มีเลนส์ macro ด้วย แถมยังมีความสามารถในเรื่องของ AI นะครับที่โดดเด่นของ Samsung เขานะครับทำได้หลายอย่าง Circle to Search เองนะครับ หรือว่าความสามารถอื่นๆ ก็เรียกว่ามีเหมือนในตัว A36 แล้วก็ A56 นะครับ อาจจะโดนตัดทอนไปในบางอย่างเนาะ สเปคต่างๆ ก็สามารถเล่นเกมต่างๆ ได้ดีในปัจจุบันนะครับ ในเรื่องของความร้อนเนี่ยตัวระบายความร้อนนี่เขาก็ทำให้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับ หน้าจอใหญ่นะครับ มีความถึกทนที่ IP67 เลยก็กันน้ำกันฝุ่นได้ แล้วก็สุดท้ายเลยที่เรียกว่าโดดเด่นมากๆ ก็คือเรื่องของการป้องกันมิจฉาชีพในเรื่องของ Auto Blocker นั่นเองนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ หลายคน มีคนรอบตัวโดนหรืออะไรโดนเนี่ย ผมว่ามาใช้ตัวนี้ค่อนข้างปลอดภัยบางทีผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือว่า คนที่อาวุโสเนี่ยเขาเหมือนเล่นไม่เป็นมากนะครับ แต่ว่าพอเปิด Auto Blocker ไว้ให้เขาเนี่ยเราค่อนข้างอุ่นใจได้เลยว่าจะป้องกันมิจฉาชีพได้ Samsung Galaxy A26 5G นะครับมากับสเปคเดียวเลยก็คือ RAM 8 ความจุ 256 นะครับ ราคาอยู่ที่ 10,999 บาทครับ เรียกว่าเป็น 10,000 ที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยกลมๆ แล้วก็ป้องกันมิจฉาชีพได้ด้วยครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับตัวนี้นะครับ Galaxy A26 5G เรียกว่าเป็นน้องเล็กสุดในตระกูล A ที่เพิ่งออกมานะครับในปี 2025 ของ Samsung นั่นเองนะครับ ก็ลองเม้นต์มาพูดคุยกันได้นะครับ มีคำถามอะไรถามมาได้เลย แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยละกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าจะมีสมาร์ทโฟนเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านอารมณ์แบบคุณพ่อบ้านหรือว่าอื่นๆนะครับ มารีวิวกันอีกก็ติดตามได้กับ Q TAYMEE ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ